จริงเหรอ Really? These are amazing.
ใกล้ช่วงวาเลนไทน์กันแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับปีนี้นะคะ สาวๆที่ยังนึกไม่ออกค่ะว่าจะให้ของขวัญกับคนพิเศษเป็นอะไรดีนะคะ วันนี้ค่ะ มิ้นมีหนึ่งไอเดียที่จะมานำเสนอค่ะ ถ้าเกิดว่าติดตาม Facebook ของมิ้นนะคะ อาจจะเห็นกันอยู่บ่อยๆค่ะ ทุกครั้งที่มิ้นได้มีโอกาสกลับมาเมืองไทยแล้วก็มาเชียงใหม่นะคะ มิ้นต้องไม่เคยพลาดเลยค่ะ มาชิมมาการองที่ร้านโปรดมิ้นนะคะ ซึ่งเป็นมาการองที่น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวมิ้นจะให้ดูนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นค่ะ อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันที่จะเริ่มจากสำหรับวาเลนไทน์ช่วงนี้แล้วนะคะ ก็เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้ค่ะมิ้นก็เลยได้รับโอกาสพิเศษมากๆเลยนะคะ มาขอให้น้องหยีนะคะ ซึ่งเป็นเนี่ยแหละค่ะเชฟที่ทำมาการองที่ร้าน Rilak Cafe ที่เชียงใหม่นะคะ มาช่วยสอนมิ้นสำหรับที่จะทำมาการองให้เป็นของขวัญพิเศษสำหรับคนพิเศษของมิ้นวันนี้ค่ะ นอกจากตอนแรกเราจะทำมาการองรูปหัวใจใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นน้องหยีทั้งทีนะคะ ฝีมือมาการองเนี่ยน่ารักมากๆ เพราะฉะนั้นน้องหยีจะแถมลายพิเศษให้ด้วยค่ะ จะเป็นอะไรนั้นนะคะ ต้องติดตามจนจบนะคะเราถึงจะได้เห็น โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มเลยเนาะ
ค่ะพี่มิ้นก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราต้องตวงส่วนผสมก่อนค่ะอันนี้นะคะอันนี้เป็นอัลมอนด์กับไอซิ่งที่เราเอามาร่อนรวมกัน
อือหืออัลมอนด์นี่คือเป็นอัลมอนด์จริงๆแล้วก็มาบดแป้งอัลมอนด์ก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อัลมอนด์บด แต่ว่า ซื้อสำเร็จมาดีกว่าเพราะว่าถ้าบดเองมันจะมีความชื้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่ะความชื้นมันแบบ ไม่ มันสำคัญมากกับการทำมาการองนะคะ
ค่ะ
คือห้ามชื้นนะคะเปิดแอร์ทำ
อ่าฮะโอเค
เพื่อความชัวร์เปิดแอร์ทำนี่อันนี้ก็อันนี้เราจะใส่ไข่ขาวใส่เข้าไปนะคะ
อือหือเดี๋ยวส่วนผสมเราจะเขียนไว้ด้านใต้คลิปแล้วกันเนาะอือหือ
ค่ะได้ ไข่ขาว
ไข่ขาว
นี่ไข่ขาวแยกออกมาเรียบร้อยแล้ว
อือหือ
ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็ได้ส่วนผสมที่หนึ่งอะค่ะก็คือ อัลมอนด์ไอซิ่งไข่ขาว แยกไว้
แยกไว้
แล้วก็ ส่วนผสมที่สองไข่ขาวที่เราจะเอามาทำเมอแรงค่ะเท่ากันเลย40แล้วก็อันนั้น
ค่ะ
น้ำเชื่อมเราจะทำเป็นอิตาเลียนเมอแรงเพราะฉะนั้นเราต้องต้มน้ำเชื่อมก็จะมีน้ำตาลทราย100 กรัมนะคะ
โอเค
ก็เอามาใส่น้ำค่ะพี่มิ้น น้ำเปล่า 31 กรัมนะคะ
ต้องเอ็ดด้วย
โอ้หนู 31ตลอดเลยอ่ะ
<laughs> โอเค ได้
30ก็ได้ค่ะแต่แบบเผื่อมือลั่น
เขย่าเขย่าให้มันเข้ากันใช่ไหมเอาแค่เข้ากันไม่ต้องแบบว่าละลายใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ตอนนี้ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ
แล้วก็เราจะใช้ เทอร์โมมิเตอร์ค่ะเทอร์โมมิเตอร์ดิจิตอล
ค่ะ
เพราะเราต้องวัดอุณหภูมิให้มันพอดีอะค่ะให้มัน
อือหือ
ได้116
เราอันนี้เราไม่ต้องคนอะไรเลยใช่ไหมคะตั้งไว้เฉยๆโอเค
ไม่ต้องคนห้ามคนค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบตกผลึก ปล่อยมันไว้งั้นนะคะ
แล้วก็ไฟอ่อน
ใช่
นะคะ ระหว่างนั้นเราทำอะไรต่อเอ่ย
ระหว่างนั้นอ๋อเตรียมถุงบีบก็ได้ ใส่สีลงไปในมือแรงอะค่ะแต่ว่าถ้าเราจะแบ่งสีอะเราก็ใช้ถุงบีบเยอะหน่อย
โอเค
ก็อันนี้เดี๋ยว ผสมให้เข้ากันพี่มิ้นแบบบี้ได้เลยนะคะไม่
ค่ะ
เป็นไรคือแบบให้เข้ากันดีเลยอะ วิธี
เราก็ใช้ไม้พายตีปกติเนี่ยเหรอ
ใช่เรียกว่าบี้ดีกว่าเรียกว่าแบบโทษนะคะพี่มิ้น
แล้วอันนี้คือไว้ทำอะไรคะ อ่าฮะ
บี้ไปแบบจนมันเข้ากัน
โอเคบี
เรียกว่าบี้เรียกว่าบี้
โอเคค่ะบีนะคะ
บี้ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องกลัวเสียยังไงก็ไม่เสีย
โอเคค่ะ เริ่มเหนื่อย เนี่ยคนที่ได้นะจะต้องแบบว่า พอเห็นวิดีโอนี้ก็จะรู้ว่าเราอะใช้ความพยายามแค่ไหนนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นนะของขวัญวาเลนไทน์ที่เราทำเองอะค่ะมินชอบทำของขวัญวาเลนไทน์ที่แบบทำด้วยตัวเองไม่ต้องไปซื้อ เพราะว่ามันแสดงถึงความเอาใจใส่เนาะว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนมันมีแบบชิ้นเดียวในโลกอะ
ค่ะ
มันเป็น macaron เบี้ยวๆชิ้นเดียวในโลก <laughs> ที่มันไม่ perfect แต่ว่าเราอะใช้ความตั้งใจความพยายามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แล้วอันนี้คือเดี๋ยวหยีทำให้พี่มิ้นดูก่อน
อือฮึ
อันนี้เราตีให้มันแบบให้มันเขาเรียกอะไรอ่ะ
เหมือนขึ้น
ตั้งยอดอ่อน
อือฮึ
ขึ้นมานิดหน่อย
อ๋อ
ประมาณนี้ประมาณนี้ก็พอ
เหมือนแบบตีฟองเออ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็รอ
อ่าฮะ
น้ำเชื่อมค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ตั้งทิ้งไว้ให้เลย
อือฮึ
แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่เราเทน้ำเชื่อมไปเราต้องค่อยๆค่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละหยดก่อนก็ได้ค่ะให้มันแบบอุณหภูมิมันใกล้ๆกันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนแล้วก็ตียาก
อือฮึ อือฮึ โอเค
นี่ค่ะแล้วก็แค่เบอร์แรกเบอร์เดียวตีไปเรื่อยๆให้มันหาย ไม่ยากตีได้เลย
<laughs> กดยังไง
ระยะ อ๋อเอาขึ้นเอาขึ้นแต่ว่ามัน
สวยมากเลย
เห็นไหมมันก็จะแบบ เนี่ย
อ๋อฮะ
อืมตั้งยอดแข็ง
อือหือ
แต่ไม่ต้องยอดแข็งยอดอ่อนไม่เป็นไรตีให้เย็นขนาดไหนง่ายดี
อือหือ
ทีนี้เดี๋ยวเราแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ
อือหือ
ใส่อันนี้ไป ส่วนหนึ่งก่อนอันนี้ก็
ส่วนที่หนึ่ง
ค่ะบี้ให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะพี่มิ้นบี้เหมือนเมื่อกี้เลย
บี้เหมือนเดิมโอเค อันนี้ได้ยังคะประมาณนี้
ให้มันเข้ากันให้แบบเป็นสีเดียวกันไงได้แล้วแต่ว่ารอบสองรอบสามพี่มิ้นก็เบาเบาเบาๆมือเนาะ
มุมนี้ ค่ะ
ภาษาทำขนมเขาเรียกแบบ ตะล่อมอะไรเงี้ย
อือหือ
ตะล่อม แต่ยีทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งรอบ
โอเค
ก็คือ นี้ ค่อยๆคราวนี้จะแบบเหมือนมันน้ำหนักมันลง
อืม อือหือ
น้อยลงนะคะ
อือหือ
เพราะไม่งั้นถ้ามันเหลวมันคุมทรงยากค่ะพี่มิ้น
ไซส์มาการองที่เรียกว่าแบบเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะประมาณไหนกัดได้กี่คำ
เส้นผ่านศูนย์กลางสัก4 เซนครึ่งก็ได้ค่ะ4 เซนครึ่ง5 เซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
4 เซนครึ่งถ้าเกิด่เป็นผู้หญิงกัดคำเล็กๆก็ได้ประมาณ 2-3คำอ่าฮะ
ใช กำลังสวยกำลังสวย สามคำ สามดีกว่าสองก็ สีเป็นสีเดียวกัน
ที่เราค่อยๆตะล่อมนี่คือเพื่อไม่ให้มันเหลวเกินไปใช่ไหมคะ
ไม่ให้มันเหลวไปใช่ คนนานมันจะเหลวไปอะพี่มิ้น พอมันเหลวค่ะมันก็ไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ย แล้วก็คุมทรงยากถ้าเราจะทำเป็นทรงมันก็จะแบบบีบแล้วมันก็จะแผ่ออกมาอย่างเงี้ย
อืม
ความเหลวประมาณนี้
อืมหือ เราจะผสมกี่สีคะวันนี้
สี่ค่ะ
สี่สีเนาะก็แบ่งเป็นสี่ส่วน
ใช่
เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มบีบเป็นรูปนะคะแล้วก็เรากำลังจะทำรูปหัวใจนะคะ
หัวใจเวลาบีบอะค่ะ คือถ้ากลมอะเราวางตรงๆแล้วก็บีบบีบไปเลยให้มันกลมแต่ว่าหัวใจอะเราจะบีบเป็นตัววียกขึ้นมาสูงนิดนึงอะค่ะเนื้อมันจะได้แบบหนาๆไม่งั้นมันจะแบน
อือหือ อ๋อ
มันจะแบนเวลาอบออกมาอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยพองอะค่ะแต่ว่าถ้าเราอยากให้แบบช่วงล่างมันแบบ
อือหือ หัวใจแหลม
มันแหลมเราก็เขี่ยออกมานิดนึง
ๆดูเหมือนง่าย
นะลองลองลอง
<laughs> ดูเหมือนเฉย
บีบเมฆก็ไม่ยากเมฆอะง่าย พี่มิ้น นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็ตรงกลาง
ๆอือหือ
ก็คือบีบตรงๆลงไปเลย
อือหือ
เนี่ยบีบอยู่กับที่ให้เขาไหลออกไป
อื ม
บีบอยู่กับที่ให้ไหลออกไป แต่ว่าถ้าเราจะเขียนตัวหนังสืออะหรือว่าเรียบดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเขียนยาก
ตอนนี้เซอร์ไพรส์ของเราก็เริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ หน้าตาน่ารักเลยทีเดียว เดี๋ยวดูซิว่ามาการองเนี่ยจะเหมือนต้นฉบับแค่ไหนนะคะ แต่เท่าที่ดูตอนนี้ เหมือนมากๆเลยค่ะ ตอนนี้มาการองของเราเสร็จเป็นชิ้น เป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้น้องหยีกำลังเอามาตากแอร์ไว้ก่อนนะคะ รอให้เย็นนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ให้แห้งเลยค่ะให้แบบแตกแล้วไม่ติดมือ แล้วก็ไฟบนไฟล่างพัดลมค่ะพี่มิ้น แล้วก็ตั้งเวลา12 นาที ตอนนี้ก็อบเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็ถึงขั้นตอนที่สนุกสนานมากก็คือแต่งหน้านะคะ
ค่ะ
ถ้าเราแบบไม่อยากให้มันดูธรรมดาเกินไปเราก็จะมี อันนี้ปัดให้มันแบบดูเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น
อะไรเนี่ยอายแชโดว์
มุกมุกนิดนึงอะค่ะเป็นมุกมุกแล้วก็
อ่าฮะ
อันนี้ glitter
อือหือ
glitter ก็คือโรยให้แบบวิงวิงอะค่ะ
อือหืออันนี้ก็คือซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปใช่ไหมคะ
ร้านเบเกอรี่ ค่ะก็
ก็เป็น food grade
ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึง
อือหือ
แต่ทานได้นะคะ
แล้วนี่อะไรเอ่ย
อันนี้ปากกา ก็มันก็คือสีผสมอาหารที่เขาเอาไปใส่ในไส้
อ๋อ อือหือ สังเกตว่าที่เสร็จอบเสร็จขึ้นมาแล้วมันจะพองขึ้นมานิดนึงเนาะเป็นฟูๆอ่าฮะเออใช่เขาเรียกว่าขาหรอกเหรอ
ใช่มันจะมีขาด้วย ขามาการองค่ะหรือกระโปรงแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่เย็นดีอ่ะมันจะแบบแกะยากนิดนึง
อ่าฮะ อ่าฮะเดี๋ยวนี้เอาแบบ
ทำให้ดูก็ได้ดู
เด็กโซเชียลมีเดีย เขาชอบเขียนเด็กๆเด็กๆฝรั่งที่อเมริกาพี่เห็นที่แบบ
เอาให้พอด้วยนะ
tweet me
ได้
อืม
โอเค
สำหรับให้ แบบว่าคนที่เราชอบทวีตหาเรา
อันนี้ไม่ glitter นะคะคิดไหมจะได้แบบ
ทวีตไหมทวีตสักหน่อย
คิด คิดให้หมดเลย
โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วเนาะข้างหน้าข้างหลังใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้องจับคู่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคแล้วเราก็จะใส่ไส้
ใช่
ซึ่งวันนี้เป็นไส้
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะคะ
วาเลนไทน์ก็เป็นช็อกโกแลตแล้วกันเนาะ
อ๋อใช่ใช่มันเป็นวาเลนไทน์เนาะ
ค่ะ ใช่
เป็นหัวใจแล้วก็เป็นช็อกโกแลตค่ะอัน่นี้เวลาบีบเราก็จะบีบเหมือนกับตอนที่เราบีบหัวใจเลยใช่ไหมคะ
ใช ใช่ นี่บีบให้ดูหนึ่ง
โอเคดีมาก <laughs> กลัวพี่พลาดใช่ไหม
อันเป็นตัวอย่าง โอเคประมาณ เดี๋ยวบีบให้ดูว่าแบบ หนาประมาณไหนอะค่ะพี่มิ้นก็จับประคองไว้นิดนึง
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ ให้มีความหนานิดนึงนะคะพี่มิ้น
อือฮึ เห็นเขาบอกมาการองที่ดีเนี่ยความหนามันก็คือแบบ1 1 1ใช่ไหมชั้นบน1ชั้นล่าง1ส่วน
แต่เดี๋ยว
ชั้นกลางอีก1ส่วนพอๆกัน
ค่ะ แต่เทรนด์เกาหลีเขาจะแบบหนามากแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
เทรน อ๋อฮะ
ค่ะ
อ๋อโอเค งั้นเรา
เอาที่มีให้ถนัด
เทรนด์เกาหลีนิดหน่อยแล้วกันเพราะเราชอบช็อกโกแลตนะคะเราไส้เนี่ยเราทำมาจากอะไรคะหยี
นี่จะเป็นช็อกโกแลตวิปครีมแล้วก็ เนยค่ะอันนี้ไส้นี่ง่ายมาก
ช็อกโกแลตเอาแบบเป็นผงผงผงโกโก้หรือว่าเป็น
เป็นช็อกโกแลตแท้ค่ะ
อือฮึเอามาละลาย
แล้วเราก็ ใช่เราก็อุ่นวิปครีมไปละลายช็อกโกแลตใส่เนยแค่นี้ใช่
อ่าฮะแล้วก็มาตีรวมกัน
ไม่ต้อง
ไม่แค่คน
แค่คนๆใช่ค่ะแล้วก็แช่ตู้เย็น
อ๋อแช่ตู้เย็นนานป่ะคะ
ให้แบบให้เย็นพอบีบได้ค่ะ
อือฮึ
หมั่นเช็คอย่าให้แข็งเกินไป
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวแถมท้ายกันนิดนึงนะคะเคล็ดลับในการเลือกเครื่องดื่มสำหรับการดื่มร่วมกับการรับประทานมาการองค่ะก็เขาโดยส่วนใหญ่นะคะตามสูตรดั้งเดิมเนี่ยค่ะเขามักจะมีกัน3เครื่องดื่มนะคะที่เขาใช้คู่กับมาการองนะคะอันแรกก็คือกาแฟนะคะอันที่2ก็คือชาค่ะแล้วก็อันที่3ก็คือแชมเปญค่ะสำหรับกาแฟนะคะเนื่องจากมันมีรสชาติเข้มข้นนะคะก็มักจะทานคู่กับมาการองรสชาติแบบต้นตำรับเช่นรสวานิลาค่ะแล้วก็รสพิสตาชิโอนะคะก็จะไปด้วยกันได้ดีเลยค่ะสำหรับ ตัวชานะคะมิ้นท์ชอบดื่มชาค่ะชาที่เป็นแบบ Darjeeling Tea หรือว่าชาพวกที่เป็นต้นตำรับต่างๆนานา English breakfast หรือว่า Earl Grey เนี่ยค่ะก็จะไปได้ดีมากกับพวกมาการองที่เป็นรสชาติประเภทpassion fruit นะคะหรือเป็นรสชาติผลไม้ต่างๆหรือไม่ก็รสชาติที่เป็นเกี่ยวกับคล้ายๆรสกุหลาบอะไรพวกนี้ค่ะก็จะเป็นความหอมที่ไปด้วยกันได้ค่ะอีกอย่างหนึ่งก็ green tea ก็ใช้ได้ค่ะเป็นการ balance นะคะรสชาติที่ค่อนข้าง มีความขมแล้วก็ทานกับขนมหวานก็จะไปด้วยกันได้ดีมากเลยค่ะส่วนแชมเปญนั้นนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะไปกับรสชาติกุหลาบค่ะไปใกล้ๆกับแนวของแชมเปญนะคะก็ไปลองทานกันดูค่ะแล้วก็ดูนะคะว่าจะจับคู่เครื่องดื่มไหนแล้วก็มาการองรสชาติอะไรถูกใจคุณที่สุดนะคะ โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดเลยเนาะอันนี้ก็เป็นมาการองวาเลนไทน์ที่เราทั้งคู่ทำนะคะเดี๋ยวมิ้นจะเอาอันนี้ไปให้คนพิเศษของมิ้นค่ะลองดูซิว่าเขาจะว่ายังไงบ้าง
นี่ก็ เซอร์ไพรส์คนพิเศษเหมือนกันนะคะ
ซึ่งที่จริงแล้วก็คือตากล้องนะคะอยู่ข้างหลังกล้องนั่นเองค่ะ
ใช่ไม่ยอมออกกล้องเลย
ก็ยังไงก็ Happy Valentine นะคะตากล้องแล้วก็งั้นโอเคแยกย้ายเอาไปให้คนพิเศษของเรากัน
ค่ะ
Happy Valentines Day ค่ะ
Happy Valentine's Day.
This is beautiful.
Thank you, babe.
สวยมาก ขอบคุณครับที่รัก
I love you.
And now eat.
What? I said I love you. <laughs> You just care about eating, right? How is it? You like it?
Unbelievable.
อร่อยไหมครับ
Oh my god.
Okay, successful.
The best macaron on the planet.
<laughs> Okay, bye. <laughs> Happy Valentine's Day.